Arm พลิกเกม จากขายสิทธิบัตร License สู่การผลิตชิปเอง สู้ศึก AI เจ้าพ่อสถาปัตยกรรมชิปกำลังจะพลิกเกมครั้งใหญ่ ที่ผ่านมา Arm ไม่ได้ผลิตชิปเองนะครับ แต่ทำเงินจากการขาย license ให้บริษัทอย่าง Nvidia Qualcomm และ Apple เอาไปผลิตชิปของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ Arm จะวิจัยพัฒนาชิปจนได้แบบ drawing สถาปัตยกรรมของชิปในรูปแบบที่พร้อมนำไปผลิตเลย แล้ว Arm ก็จะเอา know how ตรงนี้แหละครับ ไปขายให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้านำไปผลิตเองตามแบบ แต่ตอนนี้ Arm กำลังจะลงมาเล่นในตลาดชิปเอง ซึ่งหมายความว่า Arm จะต้องแข่งกับลูกค้ารายใหญ่ของตัวเองเลยครับ ชิปตัวใหม่ของ Arm เนี่ยคาดว่าจะเป็น CPU สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใน Data Center และที่สำคัญคือลูกค้าสามารถปรับแต่ง configuration spec ได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ อย่างเช่นลูกค้ารายแรกของเขานะครับก็คือ Meta นั่นเอง โดย Arm เนี่ยจะไม่สร้างโรงงานเองนะครับ แต่จะจ้างบริษัทอื่นให้ผลิตให้ อย่างเช่น TSMC ที่ผ่านมาเนี่ย Arm ได้เงินจากการขายลิขสิทธิ์ แต่การผลิตชิปเองจะทำให้ Arm มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และมีบทบาทสำคัญในตลาด AI มากขึ้น โดย Meta จะเป็นลูกค้ารายแรก ๆ ของชิป Arm นะครับ และ SoftBank บริษัทญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าของ Arm ก็สนับสนุนเต็มที่เลยครับ โดยคุณมาซาโยชิซัน ซี อี โอ ของ SoftBank เขามีแผนยักษ์ใหญ่ที่จะขยายธุรกิจด้านชิป AI อยู่แล้วครับ รวมถึงการไปจับมือกับทรัมป์ในการลงทุนโปรเจกต์ AI Stargate มูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่า SoftBank เนี่ยกำลังจะซื้อ Ampere บริษัทชิปที่ Oracle กำลังสนับสนุนอยู่ ด้วยเงินสูงถึง หกพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งดีลนี้ก็จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Arm ขึ้นไปอีกนะครับ โดยโอกาสของ Arm จากเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็คือ เขาจะกลายเป็นผู้เล่นรายสำคัญในตลาดชิปเซิร์ฟเวอร์ AI ครับ Meta เนี่ยก็จะได้ CPU ที่ออกแบบมาเพื่อ Data Center ของตัวเองโดยเฉพาะด้วย รวมถึง SoftBank ก็จะมี Arm เป็นฐานหลักสำคัญในการขยายธุรกิจชิป AI แต่ทั้งนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับ โดย Arm เนี่ยจะต้องแข่งขันกับยักษ์ใหญ่อย่าง Nvidia และ AMD รวมถึงการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจของ Arm เนี่ยก็อาจจะกระทบความสัมพันธ์กับลูกค้าเดิมๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมชิปอย่างไร น่าติดตามมากๆครับ